สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเกษตรกร นี่ก็มาอัปเดตนาปังครับ นาปังอายุเดือนหนึ่งครับ หว่านปุ๋ย หลังจากหว่านปุ๋ยแล้ว7 มื้อ ข้าวก็ประมาณนี้ครับ มาใส่ปุ๋ยยูเรีย ข้าวก็บ่ค่อยเขียวเด้อครับ บ่ค่อยเขียวปานใด จากใส่ปุ๋ยแล้ว7 มื้อ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศข้าวนาปัง อายุเดือนหนึ่งครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ประมาณคืบหนึ่งครับ สูบน้ำใส่คือเก่าครับ สูบน้ำใส่ก็หว่านปุ๋ยครับ หม่องมันบ่เขียว สิหว่านปุ๋ยใส่ สิเริ่มมาสามข้าวนะครับ เริ่มสามข้าวแล้ว ประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มสิสามข้าวแล้ว อีกมื้อสองมื้อก็สิเริ่มสามข้าวครับ หม่องว่างมันก็มีอยู่ครับ ข้าวก็ต้นบ่แข็งแรงครับ บ่แข็งแรงปานใด ต้นน้อยๆ หญ้าก็ถือว่าตายดีอยู่ครับ หญ้าบ่มี ถ้าบ่คุมหญ้า หญ้าไข่เขียดหลายคักเด้อครับ นาพันธุ์นี้ หญ้าไข่เขียด มีแต่หญ้าไข่เขียด นี่ก็สิได้สามอีกแล้วครับนี่ หม่องว่างก็สิสามอีก หม่องนี้ก็สิได้สามอีก สาม ไฮ่นี้ก็บ่ได้สามครับ ไฮ่นี้ อันนี้ก็สิได้สามครับ มันห่าง อันนี้ก็สามแหน่นิดหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจั่งใดก็สิลงคลิปให้เบิ่งอีกครับ สวัสดีครับ